ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NOTBOONCHU นะครับผม วันนี้มาติดตามเรื่องหลอนๆใน Channel NOTBOONCHU กันนะครับผม วันนี้ผมจะมาเปิดคลิป วิดีโอที่หลอนๆ EP 2 ถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจ อยากจะดูคลิปวิดีโอผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง NOTBOONCHU ด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยว วันนี้เราไปดูกันเลยครับว่า จะเป็นยังไง จะหลอนแค่ไหน ไปติดตามชมกันได้เลยครับผม ไป
愛知県 KK さんからの投稿ありました。これは深夜の駐車場を映した防犯カメラの映像である。あまりにもはっきりと
คลิปนี้น่าจะได้มาในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในลานจอดรถแห่งหนึ่ง
どうや
ในประเทศญี่ปุ่นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไรนะครับผม เพื่อนๆเห็นแบบผมไหมครับผม เหมือนเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เนี่ยครับ เหมือนเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดขาวผมยาวยืนอยู่ตรง ลานจอดรถอยู่ตรงที่จอดรถ ตรงรถคันสีขาว พอรถคันนี้ขับเหมือนไปชนเขาก็หายไปนะครับ ไม่ได้ติดหน้ารถไปใช่ไหม คงไม่ได้ติดหน้ารถไปหรอกครับผม มันน่าจะเป็นการหักเหของแสงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบ
皆さん、お気づきになっただろうか。一台のワゴン車が通り過ぎた瞬間。
พอรถคันนี้ผ่านไปแล้วเราจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งโผล่ออกมานะครับ เหมือนขยับเล็กน้อย เหมือนมีผ้าสะบัด มันเหมือนเป็นการตัดต่อจริงๆนะครับผม ผมว่าคลิปนี้ตัดต่อ ความน่ากลัว100ผมให้แค่ 30 ถึง 20 แค่นั้นครับ ไม่น่าจะมีอะไร ดู แล้วก็ไม่ได้ ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันเลย คลิปนี้ก็เป็นได้แค่นี้ครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ผมว่ามันไม่น่าใช่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไป คลิปนี้น่าจะเป็นที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ที่ผมได้คลิปมา แล้วเราดูกันไปเลยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ผมขนลุกเลย อยากจะให้ดูครับ ว่าผมขนลุกจริง เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูอีกรอบ นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูอีกรอบ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย โอ้ยน่ากลัวครับผมอันนี้น่ากลัวจริงครับ เนี่ย อันนี้น่ากลัวจริงครับผม <coughs> ใครจะไปยืนเกาะกลางถนน เป็นไปไม่ได้เลยครับ แต่ถามว่าเคยมีไหม เคยมีครับคลิปในประเทศไทยที่มีเด็กๆวิ่งกันอยู่เกาะกลางถนน ที่เป็นข่าวอยู่นะครับ ช่วงหนึ่ง โอเคครับผมว่าอันเนี้ย ไม่น่าจะใช่คือไม่น่าจะตัดต่อ ผมว่าความน่ากลัวนี่น่าจะให้ถึง70เลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้เต็มๆกัน11นาที22วินาทีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับ คลิปวิดีโอนี้อาจจะไม่มีเสียงนะครับ อาจจะให้ดูเป็นไปตาม ฟิลธรรมดาไปครับเมื่อกี้เห็นไหมครับมีโต๊ะขยับ เนี่ยครับ ดูธรรมดานึกว่าจะมีผมนะ ดูเห็นไหมครับมีแขนมีอะไรหมดแต่ว่าไม่มีหัว เห็นไหมครับ โอ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะครับ อันนี้เราจะไม่สรุปนะครับว่า กี่เปอร์เซ็นต์หรืออะไรนะครับ เพราะคลิปวิดีโอจะผ่านไปไวมาก เนี่ยครับขับรถ ตามถนนเนี่ยน่ากลัวจริงนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ จะเป็นกระจกฝ้าเหรอ โอ้โหเนี่ยขับรถตามถนนกลางเขาเรียกว่าอะไรตอนกลางคืนตามต่างจังหวัดที่น่ากลัวจริงครับเห็นไหมครับมีคนเหมือนยืนอยู่เห็นไหม ซ้ายมือเห็นไหมครับ ข้างหน้านี่น่าจะไม่ใช่แหละครับน่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์แล้วฝ้าเขามัวน่าจะเป็นมัว มากกว่า เนี่ย เนี่ยครับตรงป้ายครับเห็นไหม เห็นไหมเหมือนมีคนยืนเห็นไหมครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเขาซูมให้ดูเลยครับว่าใช่หรือเปล่าเนี่ยครับเนี่ย น่ากลัวอยู่นะครับ โต๊ะขยับ โต๊ะขยับแล้วก็มีคนนั่งอยู่นะ <laughs> ไม่สังเกตเลยเหรอครับ ดึงกลับมาดึงกลับมา อย่าไปอย่าหนีไป แกล้งเพื่อนหรือเปล่า ดูครับโต๊ะคือโต๊ะเก้าอี้คือมันเลื่อนไปเรื่อยครับ ดึงกลับมาดึงกลับมาเหมือนเพื่อนแกล้งเลยอะแต่ไม่น่าจะใช่หรอกครับ โอเคครับคลิปวิดีโอก็ที่เปิดไปก็คือ วันนี้ผมก็ให้คะแนนตามที่ความน่ากลัวของแต่ละคลิปไปนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องวิดีโอของผมด้วย อย่าลืมนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยาก ดูคลิปหลอนๆก็สามารถส่ง คลิปวิดีโอมาให้ผมรีวิวหรือ reaction ได้นะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel NOTBOONCHU ด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย